สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Dr. Slim by Dr. Pongsatorn นะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในช่วงวันเสาร์แบบนี้กับอุมิลดาเจริญทวีรัตน์นะคะ แล้วก็นายแพทย์ Dr.Pongsatorn ธัญญาหารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ความงามและผิวพรรณจากประเทศสหรัฐอเมริกานั่งอยู่ข้างๆกูแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เผลอแป๊บเดียวคุณหมอนี่จะสิ้นปีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเร็วมากๆเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าแน่นอนไม่ว่าเวลาจะผ่านไปยังไง
ครับ ครับ ครับ
เขาบอกว่าผู้หญิงกลัวพอเวลาผ่านไปปุ๊บดูแก่ลงแก่ลงอย่างนี้นะคะ
อา <chuckles>
แต่ว่าหลายคนกลับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้สิฉันต้องหาวิธีในการกระชากวัย
อา ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็ต้องเป็นวิธีที่ปลอดภัยแล้วก็ได้ผลด้วย
ครับ
นะคะหลักๆเลยคุณหมอช่วงนี้เทศกาลเยอะค่ะคุณผู้ชมคะหลายคนก็อาจจะ
ถูกต้องครับ
enjoy eating นะไปหาพวกบุฟเฟ่ที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยกินแล้วคุ้มแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือนอกจากความคุ้มแล้วมันก็คือความอ้วนค่ะคุณหมอ
อืม อืม ใช่ครับคือหมอว่าธรรมชาติของทุกคนน่ะ
ค่ะ
อยากจะได้อะไรที่เยอะๆเยอะๆเยอะๆเหมือนมีเงินก็ต้องมีเงินเยอะๆ
ค่ะ ใช
มีทอ่งก็ต้องมีทองเยอะๆ
อืม
พอทานบุฟเฟต์ปุ๊บเขาจะคิดว่าเฮ้ยเสียเงินไปแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องทานเยอะๆ
อ๋อ
แต่ทานเยอะๆปุ๊บมันแลกมากับความอ้วน
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยไอ้ความอ้วนเยอะๆเนี่ยไม่ดีแน่ๆนะครับ
อื ม
พอทานเยอะๆความอ้วนเยอะ
ค่ะ
พอตอนจะลดเนี่ยมันลดยากไง งั้นหมอก็มี9วิธีนะในการที่จะทานบุฟเฟต์ยังไงให้ไม่อ้วน
อ๋อ โอ้โห เนี่ยแหละใครที่ไปทานบุฟเฟ่บ่อยๆหนึ่งในนั้นก็คืออูเองค่ะคุณหมอคะเป็นคนชอบทานบุฟเฟ่มากเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่เฉพาะสาวๆเท่านั้นค่ะหนุ่มๆหลายๆคนนะคะที่รู้สึกว่าอุ๊ยอยากจะทานบุฟเฟ่ยังไงไม่ให้อ้วนวันนี้เรารวบรวมนะคะคุณหมอรวบรวมมาสำหรับ9วิธีในการทานบุฟเฟ่ไม่ให้อ้วนนะคะเริ่มต้นจากวิธีการแรกกันก่อนเลยแล้วกันค่ะคุณหมอคะเขาบอกว่าวิธีการนี้เนี่ยจริงๆไม่ยากเลยนั่นก็คือเลือกอาหารที่เป็นมิตรต่อสุขภาพ
นะครับ เป็นด้วยนะ ครับ อืม ครับ อืม ครับ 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 ครับ
ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนั่นก็คือพวกผักผลไม้เนาะคุณหมอเนาะ
ผักผลไม้ นะครับแต่ทีนี้อันข้อเนี้ยเราต้องหมายเหตุไว้นิดหนึ่งว่าเป็นมิตรต่อสุขภาพก็จริงแต่ว่าแป้ง
ค่ะ ค่ะ อื
ที่อยู่ในผักผลไม้เนี่ยถ้าเราทานไปปุ๊บ
ม ค่ะ
มันเปลี่ยนเป็นไขมันได้เหมือนกันน้องอุ
ค่ะ
นะมันเป็นดาบสองคมหมอว่า เอาพอเหมาะพอควรดีกว่า
พอเหมาะพอควรดีกว่า
พอเหมาะพอควรดีกว่าแต่ว่าพลังงานเนี่ยมันก็ยัง
ค่ะ
มันมีไฟเบอร์มันมีพลังงานที่มันดีกว่าในกลุ่มที่เป็นเนื้อสัตว์หรือกลุ่มที่เป็นไขมันอยู่ดี
อืม
นะครับให้เน้นผักผลไม้ไว้นะครับ
ค่ะ นี่นะคะก็เลือกผักผลไม้แล้วกันนะคะข้อแรกอันนี้ไม่ยากเพราะว่าโดยส่วนใหญ่
ครับ
บุฟเฟ่ทุกที่จะต้องมีสลัด
ถูก
ต้องมีผักแล้วก็อีกอันนึงอย่า
ถูก
อย่าลืมนะคะว่าพวกสลัดเนี่ยจริงๆแล้วมันมีผักผลไม้ก็จริงแต่มันจะมีพวกน้ำสลัด
ครับ น้ำสลัดด้วย
ที่บางทีอาจจะทำให้อ้วนได้ก็ให้เราเลือกอาจจะเป็นน้ำสลัดประเภทโยเกิร์ตนะคะหรือว่าไขมัน
นะครับ อืม ถูกต้องครับ
0%
ถูกต้องครับ
พร่องไขมันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองเลือกดูค่ะเพราะว่า
ถูกต้องครับ อืม
หลายคนอย่างอูเองเนี่ยเคยเจอสมัยก่อนพยายามลดความอ้วนกินสลัดผักเยอะแต่อูกลับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตัวเองกลับอ้วนขึ้น
ครับ อืม อืม
เนื่องจากว่ามันอ้วนจากพวก
แป้งน้ำตาล
ไข่ พวกไอ้น้ำสลัดนั่นเองนะคะอ่ะ
น้ำสลัดแล้วมีแป้งมีอะไรพวกนี้นะ
ข้อที่ 2ค่ะคุณหมอพูดถึงสลัดแล้วนะคะก็ให้เลือกสลัดตัวเลือกที่น่าคบ
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยแหละสลัดจริงๆแล้วมันจะมีพวกเนื้อบ้างนะคะแล้วก็พวกผัก
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับทีนี้ก็ต้องดูพวกน้ำสลัดที่น้องอูบอกนะแล้วก็เขาก็แนะนำว่า
อืม ค่ะ
ให้ทานพวกน้ำมันมะกอก
อ๋อก็มี
น้ำมันมะกอกกับสลัดอันนี้จะดีฮะน้องอูเพราะว่าเขาบอกว่าสามารถช่วยในเรื่องเมตาบอลิซึมได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วสามารถมีพวก antioxidant ด้วยป้องกันมะเร็งด้วยผิวพรรณสวยด้วย
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีอีกอันนึงเขาบอกว่าน้ำมันคาโนล่า
น้ำมันคาโนล่า
คาโนล่านะครับคล้ายๆน้ำมัน
คือจริงๆเป็นยังไงคะคุณหมอ
คล้ายๆน้ำมันมะกอกเราฮะแต่ว่า
อ๋อ
จะไปดังอยู่แถบยุโรปแถบอเมริกาแคนาดาอะไรพวกนั้นแต่ว่า
ค่ะ อืม
ในเมืองไทยหมอว่ายังราคาสูงอยู่ นะครับเราเป็นน้ำมันมะกอกของเราก็ไทยๆก็ยังได้อยู่
ค่ะ อ๋อคือจริงๆพอพูดถึงน้ำมันหลายคนก็จะกลัวแต่ในความเป็นจริงแล้วน้ำมันเนี่ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวเสมอไปเพราะมันจะมีน้ำมันที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างเช่นน้ำมันมะกอกเมื่อสักครู่นี้กับน้ำมันอะไรนะคะคุณหมออีกทีหนึ่งแคน
นะฮะ ฮะ ครับ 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 ครับคาโนล่า
คาโนล่านะคะก็ลองดูค่ะ
คาโนล่าครับ ลองดูนะฮะ
นะคะอ่ะส่วนที่3ค่ะตักให้เป็นเลือกที่ไร้ไขมันนั่นเอง
นะครับ อืม ก็ ถ้าจะทานเนื้อก็ต้องแนะนำว่าเป็นเนื้อปลากับเนื้อไก่
อืม ค่ะ
นะครับพวกหมูเนื้อแดงหรือว่าเนื้อวัวพวกนี้พลังงานเยอะครับ
อืม ค่ะ
ก็เลี่ยงเลี่ยงนิดหนึ่งนะครับ
ให้เลือกพวกปลาแล้วกันเนอะ
ใช่ครับ
ที่มีประโยชน์นะคะหรือว่าเนื้อไก่นะคะอ่ะข้อที่4ตักแต่พอดีค่ะ
นะ ข้อที่ 4 อ่า ตักแต่พอดีก็อย่าโลภฮะเดี๋ยวเราไปเดินตักใหม่ได้
อืม
นะบางทีโลภกลัวของหมดเดี๋ยว
เฮ้ยอู้เจอแบบนี้เหมือนกันคุณหมอ
<laughs> เป็นใช่ไหม
รีบตัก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 มาไว้ก่อนสุดท้ายมีความรู้สึกว่าตอนแรกหิว
<laughs> โลภไปนิดนึง เออเออเออหิว
หลังๆพอเริ่มเยอะแล้วอิ่ม
อืมอิ่ม
อิ่มแล้วยังเหลือเยอะทำไงดีล่ะ
เสียดาย
เดี๋ยวกลัวจะน่าเกลียดด้วยนะคุณหมอนอกจากความเสียดายแล้ว
อืม อืมโอ้ใช่ใช่เออ
ก็ต้องพยายามกินกินกินให้หมด
เออ <laughs> เดี๋ยวเหลือเดี๋ยวเขาจะนินทาเรา
โอ้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นอย่าไปแพ้พวกอารมณ์หิวนะคะคืออารมณ์หิวเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรากินได้เยอะเพราะฉะนั้นตักแต่พอดีเหมือนคุณหมอบอกว่าถ้าไม่พอไม่เป็นไรมันเป็นบุฟเฟ่ต์
<laughs> นะฮะ ครับ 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 เดี๋ยวเดินไปตักใหม่
เดี๋ยวเราเดินไปตักใหม่ได้
เออเขาไม่ได้คิดเงินเพิ่มหรอกใช่ไหม
แล้วบุฟเฟ่ต์เขามีสำรองเยอะไม่ต้องกลัวว่าจะหมด
<chuckles> เยอะฮะ เยอะฮะครับอย่าไปโลภตรงนั้นนะฮะ
นะคะอ่ะ ข้อต่อมาค่ะใช้จานเล็กใส่อาหารคุณหมอ่
ใช ดูว่ามันเต็มจานมันเอามันในแง่จิตวิทยาไง
มันช่วยได้เหรอคะ อ๋อ
ถ้าจานใหญ่ปุ๊บโอ๊ย
ค่ะ
น้อยเราตักมาน้อยนะแต่เดี๋ยวนี้ตามบุฟเฟ่ต์เขาจะมีจานไม่ใหญ่ละ
อืม ค่ะ
จานขนาดเล็กนะฮะให้เราตัก
ก็เลือกเอานะคะเดี๋ยวจานใหญ่แล้วใส่ของได้เยอะเหมือนกันอีกไหนๆจานใหญ่แล้วพื้นที่เหลือเยอะเอานี่นิดเอานี่หน่อยปรากฏว่าจานใหญ่เนี่ยแหละที่มันทำให้เราอ้วนนะคะถ้าเลือกได้ก็เลือกให้
นะครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ อืม ครับครับ อืม ถูกต้องครับ
จานพอดิบพอดีแล้วกันเนอะอ่ะข้อต่อไปค่ะรับประทานอาหารให้หลากหลาย
อืมนะครับข้อที่6 เลย หลากหลายอย่าไปทานชนิดเดียวอย่าโดยเฉพาะพวกเนี่ยเบเกอรี่เนี่ยฮะมันไปไวมากฮะ
ค่ะ อืม
มันเป็นเขาเรียกว่า เขาเรียก empty time อะมันไว
ค่ะ
มันแป๊บเดียวมันไปแล้วแต่ทิ้งพลังงานไว้เยอะมากนะครับ
อืม
งั้นจะต้องทานหลากหลายพืชผักผลไม้
ค่ะ
นะครับเนื้อสัตว์ก็ต้องทานให้หลากหลายขึ้นนะครับ
ใช่อย่าไปกินเฉพาะพวกขนมบางคนชอบขนม
ใช่ครับ
พยายามกินให้มันหลากหลายแล้วก็เลือกกินที่มีประโยชน์ก่อน
ถูกต้องครับ
นะคะท้องเราจะได้จุของที่มีประโยชน์ก่อนนะคะแล้วก็พออิ่มปุ๊บอุ๊ยมันก็ทานของหวานได้นิดเดียวนะคะ
ถูกต้องครับ นิดเดียวนะครับ
ข้อต่อไปค่ะอย่ามองข้ามไขมันแอบแฝง
แอบแฝงอยู่ในพวกอย่างเงี้ยเห็นไหมพว
มันมาในรูปไหนบ้างคะคุณหมอ
กคัสตาร์ดพวกอะไรพวกเนี้ยที่มันอยู่ในขนมปังกระเทียมมั่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
เห็ดผัดเนยอย่างเงี้ยไขมันแอบแฝงนะครับอันนี้มันหลบอยู่ในน้ำดื่มก็มีนะ
อื
อย่าลืมว่าน้ำตาลเปลี่ยนไปเป็นไขมันได้นะฮะ
ม อ๋อส่วนใหญ่คนจะตายกับน้ำดื่มแล้วกินบุฟเฟ่ต์ส่วนใหญ่จะต้อง3แก้ว2แก้ว3แก้ว
ในผัด ใช่ มันไปเปลี่ยนเป็นไขมันให้เราได้นะครับ
อ่า ใช่แล้วนะคะ
ข้อที่ 8ละเครื่องดื่มก็เหมือนกัน
ค่ะ
นะน้ำผลไม้นะบางทีน้ำตาลเยอะ
อืม ค่ะ
นะวิตามินได้ไม่เท่าไหร่หรอกครับมันหายไปแล้ว
อืม
นะพวกนี้น้ำชาน้ำอัดลมก็ดีนะพวกดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเบียร์นะฮะ
ค่ะ
เบียร์เนี่ยอ้วนนะครับยืนยันว่าอ้วนนะสังเกตว่าคนเยอรมันอ้วนมาก
อืม
อ้วนเหมือนถังเบียร์เห็นไหมฮะ นั้นตรงนี้สำคัญมากว่าอย่าไปทานเยอะทานนิดหน่อยพอ
ค่ะ
นะครับเป็นน้ำเปล่าดีกว่า
นะคะ ใช่แล้วอ่ะข้อที่9เลยค่ะคุณหมอ
นะ
ไม่ใช่เมื่อกี้เครื่องดื่มก็ต้องเลือกไปแล้วใช่ไหมคะข้อที่ 8ข้อที่9ละเว้นการอิ่มจัด
ไปละข้อที่ 9ละ อิ่มจัดอิ่มจัดเนี่ยเป็นยังไงฮะอิ่มจัดแล้วไม่ไหวครับมันจุกฮะเหมือนในภาพที่ประกอบ
<laughs> มันขึ้นมาถึงคอเลยค่ะอย่างในภาพเลย
ล้นกระเพาะฮะ ล้นกระเพาะแล้วกว่าที่จะอิ่มเนี่ยเราต้องทานช้าๆนิดนึง
ค่ะ อืม
ทานช้าๆนิดนึงกว่าที่สัญญาณกระแสประสาทจากกระเพาะเนี่ยเรียกว่า vagal nerve ที่มันอยู่ที่กระเพาะเนี่ยส่งไปที่สมองว่าเราอิ่มแต่บางทีสัก15นาทีนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
งั้นอย่าไปทานเยอะนะครับ
นะคะอ่ะก็ลองเลือกแล้วกันนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ย
นะครับ
ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ทานบุฟเฟ่ต์เพราะคนเราเนี่ยถ้าเกิดอยากแล้วเราไม่กิน
ครับ ครับ
เดี๋ยวพอกินปุ๊บมันจะระเบิดลง
ครับ
คราวนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรับประทานได้ค่ะแต่บอกแล้วว่าต้องเลือกที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็ถ้าเราเลือกเป็น
ครับ อืม ครับ อืม
แทนที่จะอ้วนเราก็ไม่อ้วนนะคะบางคนเนี่ยพอไปบุฟเฟ่ต์ปุ๊บต้องทานให้คุ้มต้องทานให้พอแต่อย่าลืมค่ะบางคนเสีย300กว่า
ฮะ
500กว่าเสียดาย
ครับ ฮะ
แต่กลับลืมไปว่าไอ้ถ้าอ้วนแล้วเนี่ยเราเสียมากกว่าอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกกันก่อนตั้งแต่ในช่วงของการรับประทานอาหารนะคะแต่ทีนี้คุณหมอ
ถูก ครับ ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาอูเชื่อว่าหลายคนตกม้าตายมาเยอะละ
อืม ครับ
คือกินบุฟเฟ่มาหลายมื้อแล้วก็อ้วนละคราวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าอ้วนแล้วแบบนี้สิคะต้องทำยังไงเพราะอูก็เห็นใจคนไข้นะบางคนถึงขั้นไปดูดไขมันน่ากลัวเหลือเกิน
ฮะ อ๋อ ครับ ดูดไขมันแป๊บเดียวเดี๋ยวมันกลับมาฮะ
ค่ะ
มันหายไวก็จริงแต่ว่า
อือฮะ
มันกลับมามากกว่าเดิมด้วย
ค่ะ
แล้วสุขภาพก็เสียด้วยแล้วเสี่ยงที่จะเป็น เรียก fat emboli ที่มันไปอุดที่ปอดแล้วก็เสียชีวิตทันที
ค่ะ โอ้โห
คือหมอเรียนมาด้วยนะวิธีดูดไขมันแต่ว่าที่คลินิกเราไม่ทำ
ค่ะ
เราก็จะเป็นพวกฝังเข็มน้ำฝังเข็มน้ำตอนนี้หมอมีฝังเข็มน้ำด้วยคอร์สไมโคร
อืม ค่ะ คอร์ส Micro เหมือนจะไม่เคยได้ยินมาก่อนคุณหมอคะ มันเป็นยังไงคะคอร์สนี้
พี่หนุ่ยไมโครรู้จักไหมฮะ
อ๋อยกมือขวาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ยังอยู่ พี่หนุ่ยยังอยู่
อันนี้เราจะยกมือขวาไปฝังเข็มไปแล้วคุณหมอ
ถูกฮะฝังเข็มไปประมาณนั้นแล้วลงไวมากฮะอันนี้ไวมากครับลงไวมากฮะ
จริงเหรอคะ โอ้โหรายละเอียดของคอร์สนี้
นะครับเป็นสูตรใหม่
นะคะจริงๆแล้วอยู่ที่ราคาประมาณ 32,220 นะคะ
32,220 เองนะครับไม่แพงนะครับ
คือจริงๆก่อนหน้านี้อย่างนี้ค่ะอูเข้าใจนะคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยคงจะสนใจเกี่ยวกับในเรื่องของการฝังเข็ม
ครับ ครับ
แต่ทีนี้บางคนบอกว่าอุ้ยคุณหมอคอร์ส 50,000 กว่าตอนนี้ตังยังไม่พอ
ฮะ
ขอคอร์สที่มันเล็กกว่านี้นิดนึงได้ไหม
ก็เป็นไมโคร
ซึ่งถามคุณหมอเมื่อกี้
ครับ
คุณหมอก็บอกว่ามีคอร์สนี้แหละน้องอูนะคะเป็นคอร์สใหม่เลยคอร์สเล็กนะคะราคา 32,220
นี่แหละ ครับ 220 บาท
ทีนี้ฝังเข็มน้ำลดความอ้วนฝังจุดไหนแล้วมันได้อะไรบ้างคะ
โอ้เดี๋ยวเรามีภาพให้ดูเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวเป็นอันนี้เลยนะฮะ
ฝังเข็มน้ำนะคะปกติฝังเข็มทั่วไปคุณผู้ชมมันก็จะเป็นเหมือนกับศาสตร์จีนโบราณแค่ฝังเข็มเข้าไปแต่นี่ฝังเข็มน้ำเดี๋ยวเราไปดูภาพกันก่อนแล้วกัน
ใช่ใช่ครับ ภาพเข็มน้ำไม่ใช่ฉีดยานะครับ
ค่ะ
เป็นการฝังเข็มน้ำนะฮะมีวิธีการเข้าเข็มต่างจากการฉีดยา
คือเข้าไปที่จุดฝังเข็ม
นะครับ เข้าไปที่จุดฝังเข็มมาฮะ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าแพทย์คนไหนก็ทำได้
ไม่ใช่ฮะ
ต้องคนที่มีความเชี่ยวชาญรู้จุดในร่างกายนะคะ
ครับ อันนี้เราต้องการ ลดบริเวณเหนือสะดือฮะเราก็ใช้จุดที่บริเวณเหนือสะดือขึ้นไปนะฮะแล้วบางคนบวมน้ำเราก็มีจุดสุยเต้าอยู่ใต้สะดือ
อืม ค่ะ
บางคนที่มีปัญหาเรื่องชี่พองเราก็ใช้ชี่ไหกวนหยวน
ค่ะ
นะครับที่อยู่บริเวณใต้สะดือ นะฮะที่จะ
อืม
ทำแล้วเสริมสุขภาพขึ้นด้วยแล้วมันวิ่งเลยนะน้องอุแต่ละคนมันวิ่งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ โอ้โหเนี่ยแหละ
แล้วมันวิ่งฮะมันวิ่งให้เห็นเลยครับ
นะคะในส่วนนี้ที่เห็นเหมือนฉีดยาจริงๆแล้วมันคือฝังเข็มน้ำนะคะคุณผู้ชมแล้วก็วิธีนี้ยังคงยืนยันไหมคะว่าปลอดภัย
มันเป็นการฝังเข็มน้ำครับ ปลอดภัยมากครับ
ค่ะ
แล้วถ้าท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการจะเห็นว่าหมอเอาคลิปที่หมอจิ้มตัวเองนะฮะมาบ่อยมาก นะต้อง
คือทำตัวเองก่อนก่อนทำคนอื่น
ทำตัวเองฮะใช่ครับไม่ต้องห่วงแล้วตอนนี้เรามีสูตรใหม่ฮะสูตรใหม่ครับไม่เจ็บนะฮะ
<laughs> ค่ะ ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแล้วก็วิ่งแล้วก็ลงดีมากอันดับที่หนึ่งก็คือมันจะนิ่มก่อนไขมันจากที่แข็งๆมันจะนิ่ม
เอาง่ายๆคือคนที่มีไขมันสะสมทีนี้ฉีดจุดนี้สมมติว่าบางคนที่มีไขมันสะสมตามต้นแขนต้นขา
ก่อน ครับ ทำได้หมดเลย
มัน
ทำได้หมดเลย
คือฉีดจุดนี้หรือว่าไปฉีดจุดอื่นได้ด้วยคะ
อ๋อก็มันมีจุดใกล้กับจุดไกลฮะน้องอุ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อีกอันนึงน้องอุมีแก้มเนี่ยทำได้ฮะมีเข็มน้ำมาใหม่
ค่ะ อ๋อคนมีแก้มแฟตที่หน้าอย่างนี้
ที่หน้าที่แก้มย้อยๆเนี่ยเรามีเทคนิคที่ทำให้แก้มมันยุบได้โดยที่ไม่ต้อง
ค่ะ อืม
ไปใช้ผ่าตัดนะฮะ
ค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราเคยสาธิตในรายการตอนนั้นมันเป็นฝังเข็มไหม
ครับ
มันลักษณะก็คือน่าจะ V shape นะคะ
ครับครับ
แต่คราวนี้คนที่มีแก้มยุ่ยๆอย่างนี้นะคะก็สามารถฝังเข็มน้ำได้
ครับ ครับ
บริเวณจุดที่แก้ม หรือว่า
ฮะ
บริเวณจุดที่มันมีไขมันสะสม
ใช่ครับ
บางคนมีไขมันที่หน้าตัวก็ไม่ได้อ้วนหรอกแต่หน้าแก้มยุ้ยเหลือเกิน
ครับ ครับ
นะคะ หรือบางคนอาจจะมีไขมันที่ต้นแขน
ครับ
ต้นขาก็ว่ากันไป ก็ถือว่าฝังเข็มน้ำนี้เฉพาะจุดได้
ครับ เฉพาะจุดได้ฮะเราใช้จุดใกล้ได้ฮะก็คือเหนียงเหนออะไรพวกนี้ที่มีไขมันตอนนี้มาใหม่นะตัวยามาใหม่ก็ปลอดภัยมีอย.แล้วหมอทดสอบกับตัวเองมาแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ
ทำได้หมดเลย
เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ให้ก่อนแล้วกันเนอะฝังเข็มน้ำลดความอ้วนคอร์ส
อืม
Micro นะคะ คอร์สนี้คอร์สที่หลายๆคนเรียกร้อง เพราะหลายๆคนอยากจะทำแต่กระตังไม่มี ก่อนหน้านี้คุณหมอบอกแล้วใครที่มีก็ลงคอร์ส
ครับ
50,000 กว่าจากแสนกว่านะ
ครับ
ลดเหลือ 52,220 ทีนี้บางคนที่อยากจะทำเราก็มีคอร์สเล็กละกัน ถ้าใครมีประมาณนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็
120
32,220 นะคะ
ครับ
ที่ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นวิธีการที่ปลอดภัย
ปลอดภัยมากครับ
นะคะ หายห่วงเลยไม่มีอันตราย ไม่มีช็อกคาเตียง
สุขภาพ ไม่มีไม่มี
อย่างแน่นอนนะคะ
ไม่มีครับ
ใครที่สนใจค่ะ โทรไปสอบถามข้อมูลนะคะ กันเพิ่มเติมได้เลยที่คลินิกนายแพทย์ ดร.พงศธรนะคะ 027141619 แล้วก็ยังมีในส่วนของ 0881155442-3 ค่ะ สอบถามกันก่อนได้ รวมถึงยังมีอีก 2 ช่องทางนะคะ ใครที่โซเชียลเน็ตเวิร์กหน่อยก็เข้าไปดูคลิปเพิ่มเติมได้ ฝากข้อมูลถามกันเพิ่มเติมได้ที่ www.drpongsatorn.com และ www.facebook.com/drpongsatorn นั่นเองค่ะ คือจริงๆแล้วการฝังเข็มเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นวิธีการผสมผสานระหว่างแพทย์แผนจีนสมัยก่อนนะคะ กับแพทย์แผนปัจจุบัน เพราะคุณหมอเนี่ยเป็นนายแพทย์ด้วย
เป็นแผนปัจจุบันครับ
นะคะเป็นแผนปัจจุบันด้วยมีใบการันตีเยอะแยะมากมาย
ครับ
ไปดูกันได้อย่างกระสะสมเลยที่ฟาร์มคุณหมอ
<laughs> ที่คลินิก
นะคะ ก็คือไปเรียนมาเยอะมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณมั่นใจได้เลยว่าเป็นวิธีการที่ปลอดภัยหายห่วง ทีนี้ใครที่อาจจะอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน รวมถึงถ้าบางคนบอกว่าอุ๊ยเดี๋ยวฝังเข็มตอนนี้ยังกลัว เรามีอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายเหมือนกันนะคุณหมอนะบางคนเมื่อกี้ที่ชอบทานบุฟเฟ่
ครับ ครับครับ ฮะอ๋อ
ชอบกินของมันๆ ชอบกินของหวานๆ
ฮะ
ชอบกินแป้งคุณหมอมีตัวช่วยยังไงคุณหมอต้องโชว์ค่ะ
ครับ อันนี้เลยนี่เลยดักจับอันนี้ของหมอเองเลยนะฮะพกติดตัวอยู่ตลอด
ค่ะ
นะครับ
ตัวนี้คุณสมบัติก็คืออย่างเม็ดสีน้ำเงินคุณหมอ
นะ เม็ดสีออกน้ำเงินฟ้าๆเนี่ยก็คือดักจับไขมันนะฮะ
ค่ะ คือมื้อไหนที่เราเจอแบบสมมุติว่าโอ๊ยอยากกินมาก
นะ ฮะ
มันอดใจไม่ไหวจริงๆ
ดักไว้เลยแล้วก็ทำงานอยู่ในลำไส้เท่านั้นนะฮะแล้วทีนี้หมอมีอัปเดตนะฮะ
คุณดักได้ ค่ะ อัปเดตคือ
ตัวเม็ดยาวๆนี่เห็นไหมครับกล้องเห็นไหมฮะ
เม็ดยาวๆนี่คืออะไรคะ
เม็ดยาวๆเนี่ยเป็นตัวดักจับไขมันตัวใหม่ฮะ
ตัวใหม่
นะฮะไปจัดการไขมันในตับให้เราด้วย
หมายถึงที่มีอยู่แล้วเหรอคะ
ที่มีอยู่แล้วฮะในตับแล้วก็ในเลือดด้วยบางคนไขมันในเลือดสูงจำได้ไหม
อ๋อ ค่ะ
ที่เจาะเลือดและคอเลสเตอรอลขึ้น นะตัวเม็ดยาวๆเนี่ยครับหมอทานด้วยนะฮะตัวล่าง
อ๋อ นั่นหมายความว่าเม็ดสีน้ำเงินเนี่ยก็คือดักจับตั้งแต่มันยังไม่เข้าไป
ในลำไส้ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะแต่ทีนี้ไอ้เม็ดสีลีๆขาวๆเนี่ย
เรลีขาวๆเนี่ย จากตับออกด้วยฮะไขมันพอกตับ
คนที่มีอยู่ข้างในแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็
อืม
ไขมันที่อยู่ในเลือดที่เราไปเจาะเลือดกันแล้วเห็น
อ่า
นะอันนี้ออกด้วยแล้วตอนนี้เรามีคอร์สที่ฝังเข็มไล่ไขมันออกจากตับด้วยนะฮะตรงนี้ใช้เข็มไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
32,220 บาทเอง
ว่าคุ้มค่ามากนะ
คุ้มค่ามากฮะ
คือจริงๆบางคนต้องไปเสียหลักหลายหมื่นเป็นแสนไปดูดไขมันแล้วก็เกิดเอฟเฟกต์
ครับ ใช่ ครับ
คืออันนั้นไม่ได้บอกว่าอันตรายกับทุกคนนะคะแต่คุณต้องเลือกไงแล้วบางทีก็เสี่ยงสูงแต่วิธีการนี้บอกแล้วว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะอ่ะว่ากลับมาอีกตัวหนึ่งที่อูชอบก็คือแป้ง
ครับ ครับ ปลอดภัยมากครับ มา อีกตัวหนึ่งแป้งครับแป้งน้ำตาลนะพวก
ค่ะ อืม
คนที่ทานของหวานเยอะๆทานเบียร์เยอะๆทานแอลกอฮอล์เยอะๆช่วงนี้นะฮะทานของหวานก็ต้องเม็ดกลมๆสีน้ำตาลอ่อนๆอันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะหรือว่าบางคนทานพวกขนมปังเนาะบางคนชอบ
โอ้โหอันนี้
แป้งขนมปังอะไรอย่างนี้
อ้วนมากฮะอ้วนมากเนี่ยต้องดักตัวนี้
แต่ตัวนี้ช่วยดักออกได้
แล้วก็สลัดนะครับวันแรกที่หมอทดสอบยาตัวนี้หมอไปทานสลัดที่หนึ่ง
ค่ะ
นะโอ้โหไม่ต้องไปไหนเลยนั่งเฝ้าห้องน้ำมันน้องอุ ออกมาแบบ
<laughs>
เยอะมากฮะ
ค่ะ
ดักได้ดีมากแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องผลข้างเคียงมันไม่ดูดซึมเข้าร่างกายยาในกลุ่มนี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้
นะฮะ
confirm ว่ามันไม่ใช่เหมือนกับทั่วไปนะจริงๆมันมีขายอะไรอย่างเงี้ยแต่บางประเภท
ไม่เหมือน แน่นอน
เนี่ยมันอันตรายแต่อันนี้นะคะคือคุณหมอบอกเลยว่าถ้าเป็นคุณยายคุณป้าที่รู้สึกว่าอายุสูงอายุแล้วนะประมาณ
ครับ ป้า
70-80 แต่อยากจะสวยอยู่
ได้เลย
หรือบางคน
ได้เลย
การอ้วนเนี่ยมันมีปัญหาต่อสุขภาพ
ได้เลย
คุณก็ใช้ยาตัวนี้ได้ไม่มีเอฟเฟกต์ใช่ไหมคะ
ได้เลยได้เลยแล้วตัวขาวๆเนี่ยอีกอันนึงเนี่ยตัวสลายไขมัน
ค่ะ
นะตัวสลายไขมันซึ่งเอา2อาทิตย์แค่350เองแต่ว่าตอนนี้ขาดตลาดฮะหมอต้องเก็บไว้ให้กับคนไข้ที่ซื้อคอร์สเท่านั้น
อืม ค่ะ
นะฮะตัวนี้คือซื้อกันทีเป็น10
อ๋อ
10ถุงน้องอุ
ค่ะ
นะฮะตัวนี้เราต้องเก็บให้คนไข้ที่ซื้อคอร์สลดความอ้วนเท่านั้นนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะใครที่บางทีอาจจะมันเลี่ยงไม่ได้อะคือเราก็รู้ว่ากินเยอะแล้วเดี๋ยวจะอ้วนแต่บางทีเนี่ยในช่วงปลายปีแบบนี้มันจะมีในส่วนของงานสังสรรค์เยอะไปกับเขาทั้งทีคนอื่นกินแล้วไม่กินก็กระไรอยู่เอาเป็นว่าถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็อาศัยตัวช่วยได้นะคะ
ปลอดภัย ครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับ ได้ครับ
สำหรับยาชุดนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
คือปลอดภัยอย่างที่คุณหมอบอกโทรไปสอบถามกันได้ค่ะขายดีมาก
ปลอดภัยมากครับ ขายดีมากครับขายดีมากครับ
และอยากจะบอกต่อนะคะใครที่อยากจะลดน้ำหนักลดความอ้วนขจัดไขมันขจัดแป้งไม่ให้สะสมในร่างกายก็โทรมาสอบถามกันได้ส่วนใครที่มีกำลังเงินหน่อยอูเชื่อว่าจริงๆแล้วนี่นะคะวิธีการของการฝังเข็มน้ำเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณนะคะปลอดภัย
ครับ อืม ครับ ครับ
นะไม่ต้องเสี่ยงนะคะสบายใจได้เลยว่าทุกเคสที่ผ่านมา ไม่มีรายไหนที่ได้รับอันตรายเลย
ไม่มีครับไม่มีครับ
นะคะอันนี้ confirm ยืนยันค่ะเอาล่ะในส่วนของเรื่องของน้ำหนักนะคะ
ดูภาพ
เรื่องของรูปร่างจริงๆก็ต้องยอมรับค่ะว่าจุดหนึ่งถ้าเรารูปร่างดีเราจะมีความมั่นใจมากขึ้นสุขภาพร่างกายดีสุขภาพจิตดีนะคะแต่ว่ายังไม่พอค่ะความสวยนอกจากเรื่องของรูปร่างแล้วก็น้ำหนักแล้วยังมีในส่วนผิวพรรณนะคะยังมีในส่วนของความเด็กนะคะช่วงหน้าคุณหมอมีอะไรมาฝากคะ
ได้ครับผิวพรรณ ก็ท่านผู้ชมขอกันมาเยอะมากๆนะว่าอยากดูน้องอุ
ค่ะ
ฝังเข็มหน่อย
อ่า
นะฮะ
ค่ะ
หมอก็เลยจัดให้เลยวันนี้เลย
มันเป็นฝังเข็มยังไงคะคุณหมอ
เป็นการฝังเข็มไหม LK ครับเทคนิคใหม่ที่สามารถวิ่งขึ้นไปให้ถึงที่หน้าได้
ไหม LK อ๋อโอเคแล้วมันจะช่วยอะไรบ้างคะ
นะครับ เกี่ยวกับความงามเกี่ยวกับหน้าทั้งหมดเลยสิว
คือให้ ทุกอย่างเลย
น้องอุมีเรื่องสิวที่เคยปรึกษาหมอไว้ตรงนี้ฮะ
อ่าอ่า ค่ะ โอเค
ซึ่งถ้าคนไข้ที่ส่วนใหญ่ไปใช้ยามาแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่ได้ผลหรือว่าได้ผลไม่ทันใจเนี่ยเอาฝังเข็มเข้าไปเสริม
อ่า
นะทำให้เรื่องยากเป็นเรื่องง่ายได้
โอเคน่าสนใจแล้วอ่ะพูดประมาณนี้ก่อนละกันแต่ว่าใครที่อยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมอยากจะเห็นสดๆในรายการนะคะเดี๋ยวติดตามกันให้ได้ในช่วงหน้านะ
นะฮะ ครับ ครับ ครับ
สำหรับการฝังเข็มไหม LK นะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
LK ครับ